สวัสดีครับเพื่อนๆ ฝนได้ตกลงมา 3 วัน 4 วันแล้ว ก็กลัวน้ำจะท่วมเชียงใหม่ เดี๋ยวลุงจะพาเพื่อนๆ ไปดูแม่น้ำปิง ที่แถวตลาดวโรรส หรือตลาดต้นลำไยเนาะ เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวมอไซค์ไปดูด้วยว่าน้ำมันขึ้นขนาดไหนนะ ฝนมันตกมาตั้ง3 วัน 4 วันติดๆกันเลยอ่ะ ไม่ยอมหยุดเลย ไม่เห็นแสงเดือนแสงตะวัน ตกได้ตกดี แต่คิดว่ามันคงจะไม่ท่วมเชียงใหม่นะ เอาไปเอามามันก็หนีไม่รอดอยู่ดีอ่ะ น้ำมันมาจากฝางอ่ะ จากเชียงดาวอ่ะ เดี๋ยวไปดูที่กาดต้นลำไยเขาท่วมเปล่า เพราะว่าแถวนั้นเป็นแถวธุรกิจใหญ่ด้วย ร้านขายผ้าแถวตลาดวโรรสก็เยอะแยะไปหมด ผ้าม้วนผ้า เมื่อตอนปี 54 ก็ท่วมมาครั้งหนึ่งแล้ว ผ้าที่เขาขายเป็นเม็ดอะ ผ้าม้วนอะ โอ้โห อยู่ชั้นหนึ่ง ตั้งห้าห้องหกห้องอะ ไปหมด ท่วมครึ่งร้าน สุดท้ายก็ต้องมาเรขายเม็ดละ 5 บาท 10 บาท สงสารชาวเชียงรายเนาะ โอ้ น้ำมันมาแบบ สงสัยภูเขามันคงอาจจะถล่มเนาะ อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านเราอะ แล้วมันมากับน้ำอะ ทีนี้เวลามันเข้าไปในบ้านนะ โคลนน่ะ ชั้นหนึ่งอะเต็มหมดเลย เวลาน้ำมันแห้งแล้วมันก็เป็นดินเหนียว ดินอะไรแข็งๆ อ่ะ มันเหมือนกับไอ้จอมปลวกอ่ะ แล้วเสร็จแล้วมันก็เอาออกมายากนะ ต้องขุด ตอนนี้ก็แถวท่าแพ เดี๋ยวค่อยๆ ไป ขับรถในเชียงใหม่ก็ต้องระวัง เรื่องหลุมอ่ะ อุกาบาตเยอะ ถนน อะไรมันก็ไม่รู้ขุดขุดถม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 ขุดขุดอยู่น่ะ ข้างหน้านี่ก็เป็น ตลาดสมเพชร เดี๋ยวลุงจะพาไปดูแม่น้ำปิง ว่ามันขนาดไหนแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นตลาดสมเพชร แล้วลุงก็ตั้งตู้นาฬิกาอยู่ไอ้ แถวหน้าร้านขายผ้าด้วยนะ ถ้าท่วมแถว ถนนวิชานนท์ก็เรียบร้อย แล้วโคลนมันมากับน้ำอ่ะเนาะ ถนนหนทางมีแต่โคลนหมด ลำบาก เชียงรายเละตุ้มเป๊ะเลยอ่ะน่าสงสารจริงๆเลยอ่ะ หมดเนื้อประดาตัว ถ้ามันเป็นน้ำเฉยๆคงไม่ใช่ปัญหา อันนี้โคลน แสดงภูเขาต้องถล่มไหนสักที่นึงนะ เอาโคลนแดงมา ดินปนทรายอ่ะ ดูดิตลาดว่ารถจะท่วมเปล่า ใกล้ถึงละ อย่าเพิ่งข้ามมาเด้อน้ำเด้อ สี่แยกศรีนครพิงค์ตรงไปก็เป็นกาดหลวง ถ้าแถวนี้ไม่ท่วมก็คงอาจจะปลอดภัยนะ เดี๋ยวไปแวะร้านที่ลุงตั้งตู้ก่อนนะ จะได้เก็บปลั๊กไฟไว้สูงหน่อย มายัง อันนี้ไฟไหม้ แถวนี้ไฟไหม้ ไปดูหน่อยนะ ไปเก็บปลั๊กไฟขึ้นที่สูงหน่อย แถวนี้ก็เป็นตลาดต้นลำไย ตลาดวโรรส เร็ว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  นี่ตลาดต้นลำไย ฝั่งนี้เป็นตลาดวโรรส น้ำยังไม่ข้ามมานะผู้ชม เพื่อนๆ ขอให้น้ำมันแห้งเร็วๆ ทุกเช้าเนี่ยถ้ามันท่วมนะแถวนี้ไม่เหลือเลยนะเนี่ย แถวนี้ไม่เหลือถนนเส้นนี้นะ มีแต่น้ำหมดเลย แต่ทีนี้น้ำยังไม่ข้ามมานะ ดีใจด้วย เดี๋ยวเราจะแวะ ที่ลุงตั้งตู้ก่อนนะ เนี่ยเดี๋ยวเขาเอาไอ้เนี่ยมากั้นไว้ อ้าว วันนี้น้องจอยปิด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ จอดแป๊บนึง ดูดิ อันนี้ร้านเพื่อนนะ ไม่เหลือ วันนี้สงสัยไม่เปิดร้าน น้องดาว น้องดาวเจ้า กั๋วน้ำมาเข้ามา ขอเก็บปลั๊กไฟก่อนนะ
อ๋อ ได้ก่ะ
มันไขตั๋วน้อยจะไปดึงปลั๊กไว้กำ
มันจะเนี่ยจะได้
สมมาเถอะ ลอดไปข้างนี้ก็ได้หรอก ลอดแล้วไปดึงปลั๊กไฟ ดีเอาไปซ่อมตั๋ว
อ๋อ
ไปซื้อใหม่
วางนี่ก่อน
สมมาเด้อ
ลุงไปดู กั๋วมัน อันไฟไหม้หรือยัง
ยัง ยัง เดี๋ยว อย่าไปผ่อน้ำก่อน เป๋นห่วงน้ำ กั๋วน้ำท่วม เนี่ยเขาป้องกันเนี่ย ร้านเนี่ย ร้านขายผ้าเนี่ย ถ้ามันได้ท่วมนะ ไม่เหลือเลย หมดเลยเนี่ย ถ้ามันท่วมอีกก็ครึ่งนึงอะ ครึ่งของร้าน กั๋วน้ำมันท่วม เดี๋ยวไฟมันจะดูดออก อันนี้ก็เป็นร้านเชียงใหม่พลาสติก เดี๋ยวต้องวนขวาอีกรอบนึง เพราะว่ามันจะไปทางนี้ไม่ได้ ดีแล้วน้ำไม่ขึ้น แต่เขาบอกว่าถนนเส้นนี้ไม่เหลือนะ อันนี้ก็เป็นวัดแสนฝาง ดีแล้วที่น้ำมันไม่เข้า ตลาด วโรรส กาดต้นลำไยนะ ถ้ามันจะเข้าก็เข้าทางไปรษณีย์ เข้าทางไปรษณีย์ เพราะที่ตรงนั้นมันต่ำ เดี๋ยวถ้าวันนี้น้ำมันลดลงก็สบายใจแล้ว กลัวน้ำจะท่วมไม่ใช่อะไร หน้าศาลเจ้า หน้าศาลเจ้ากวนอูนี่ก็ไฟไหม้ ควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว ควันขโมงเลย เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะ ถึงแล้ว มาดูแม่น้ำปิงกันว่าเป็นไง โห ดู โอ้ยมายืนตรงนี้เวียนหัวเลย นี่ อันนี้ก็เป็นสะพานข้ามไปวัดเกต โอ้ ดูดิน้ำเหลืออีกประมาณสัก2 คืบอ่ะ2 คืบก็จะท่วมแล้วเนี่ยจะเข้าตลาดแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นตลาดขายดอกไม้ ตลาดขายดอกไม้ ตลาดนี้เขาเรียกตลาดต้นลำไย เนี่ยสถานการณ์ แม่น้ำปิงน้ำมาเยอะจริงๆเลย น้ำไม่มาจากฝางนะ ฝั่งนู้นก็เป็นไอ้พวก วัดเกตนะ เนี่ยนะมันเหลืออีกประมาณสัก2 คืบอ่ะ2 คืบก็จะขึ้นมาแล้วเนี่ย โอ้ขยะดูขยะ น้ำไหลแรงมากเลย ขอให้มันลดลงนะอย่าได้ท่วมเลยเพราะแถวนี้เป็นแถวเศรษฐกิจ ถ้าท่วมแล้วจะลำบากมากเลยนะแถวนี้นะ แล้วก็ กาดว่ารถด้านฝั่งไอ้ศาลเจ้ากวนอู ไฟก็ไหม้ ตอนนี้ฝนก็ยังจะตกมาปล่อยๆแล้วเนี่ย ดูน้ำดูน้ำ โอ้ พอมายืนตรงนี้รู้สึกเวียนหัวแล้วเนาะ ดูน้ำเนี่ย ฝนตกมาอีกแล้ว โอเคนะเพื่อนๆ ขอบคุณนะที่ได้เข้ามาชมนะช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวฝนตกแล้วไม่กลับละ วันนี้ก็ตลาด วัด ตลาดวัดรถอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เขาเรียกตลาดต้นลำไย ครับขอลงคลิปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ